โอเคฮะขออนุญาตกราบสวัสดีค่ะสิ่งทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่อง NRONE กับ Forza Horizon 5 ใน part ที่25 แล้วมั้ง ใช่ part ที่น่าจะ25 แหละมั้งนะ วันนี้ผมจะมารีวิว อะไรวะ ครับนะ รีวิวรถ car part เหมือนเดิม วันนี้เราจะมา เอ้ย เดี๋ยวนะ เราวันก่อนเราเอา XJ13 ไปใช่ไหม เดี๋ยวนะ เมื่อวานก่อนเอา XJ13 ไป วันนี้จะเอา XJ220 twr ไป และวันถัดมาเราก็จะรีวิว Ferrari FXXK Evo และอาทิตย์หน้า ก็จะเป็น GTRS ซึ่งเป็นคันสุดท้าย แล้วก็น่าจะเตรียมตัวอัปเดต patch ใหม่ได้เลย เห็นได้ข่าวว่ากันว่ารถคันนี้ FXXK Evo มัน OP มัน OP ในพิกัด S2 OP นะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ผมว่าในรอบนี้เราคงจะต้อง โหลดเซคันด์มาใช้ละมั้ง เดี๋ยวดูลายกันดีกว่า วิ เชียว้าสวยนะ สวยอยู่นะ เชียแต่จริงๆนะ ผมนึกถึงลาย แกนทูนิสโมอ่ะ มันนึกถึงลายแกนทูริสโมอ่ะ แกนทูริสโม4อ่ะ4หรือ3วะภาคไหนสักภาคหนึ่งก็ได้ มีคนทำหรือเปล่านั่นอีกเรื่องอ่ะ เฮ้ยนี่เป็นลายเรือมังว่ะ ลายรถแข่งเรือมัง ผมเดี๋ยวขอหาแป๊บนะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวประเด็นอ่ะจะเหมือนจะไม่น่ามีมั้งมีคนทำแบบเนี้ย นี่ไงแกนทูริสโม <laughs> เฮ้ยแต่มันไม่ค่อยเหมือนเลยจะว่าไป น่าจะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว TW อะไรสักอย่าง TWR ไม่ใช่ LM เฮ้ยอันนี้สวย อันนี้ก็สวยนะ ลายอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ โหลายเฮ้ยอันนี้ 93 เรือมัง นี่ 93 เรือมังก็ได้ อันนี้สวย สีเขียวด้วยโดนใจ เอาไปเลย 1โหวตเอ้ยไม่ใช่ละ ไป ผมว่าผมอาจจะต้องเอาคลิป เป็ดมาลงบ้างแหละ <laughs> ช่วงนี้ติด นะฮะ เพื่อนชวนเล่นบ่อย ถึงแม้ตัวเองจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ แต่แบบ พอกลางคืนก็เล่นเป็ดก็ได้วะ TWR คันนี้ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะ S มันก็จะเหลือแค่คันเดียวนี่ใช่ไหมอันเนี้ย เหลือ7 ล้าน ซื้อร้าน <laughs> โอเคกูซื้อแล้วกัน ได้ครบแต่นะไอ้เหี้ยกูซื้อทำไมเนี่ยเดี๋ยวเจสโก้2คันนี้ ล้านเก้ากะ2ล้านพอเดี๋ยวจน เหลือให้กูทำอย่างอื่นบ้างเหอะ โอเคคันนี้มาแต่งอะไรได้มั่งนะ โอ้โหแม่งเหมือนเดิมเลย ฮะ อุ๊ยคันนี้ มี ตีเป็ดนิดหน่อยเชี่ยนิดหน่อยแต่ความเร็วแม่งลดวูบเลยนะแต่อย่างอื่นนี่ดีหมดเลยใส่ไปเลยแล้วกัน โอเคมาดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่ามาฟังเสียง V12 ผมไม่เอาเลย คันนี้ขับ4เหรอ อ๋อขับ2ออกมาขับ2ก็ได้ เดี๋ยวนะ อุ้ย คือผมว่าคันนี้ไม่รู้จะโหลด preset มาใช้ได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าบางทีจะโหลด preset แบบ เอ้ยไม่ต้องละ ไอแข่งรอบแรกเอาจะแข่งแบบเดิมๆไปก่อน นึกออกแล้ว เดี๋ยวพอมารอบ2เดี๋ยวจะโหลด preset เอาละกันโอเคนะทุกคน รอบนี้คือแบบแต่งแบบตามใจฉันก่อนละกันตามใจฉัน โอ้โหล้อแบบ นี่อันนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวนะดูเอ้ยอันนี้ก็สวยนะอันนี้ละกัน ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ไม่ค่อยต่างจากล้อเดิมไงเอาล้อขนาดนี้ล้ออันนี้20แล้วกันอันนี้ไม่ใส่ โอเคมาดูดิ เดี๋ยวนะทำไมเสียงคันนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่แฮะ ขนาดเปลี่ยนท่อยังไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย จริง น่าจะเป็นเพราะว่าสงสัย เขาขี้เกียจทำเสียงแล้วมั้ง <laughs> รุ่นใหม่มาแม่งเลยแบบไม่ค่อยมีอะไรบ้างใส่โลเคสไป โอเคเกียร์10 speed ไปเลย เลสไปพอหมดกู ตัวปี60,000 <laughs> จุกๆกันไป มา เอามาเป็นแล่นหน่อยดีกว่าปะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โหเดี๋ยวนะ เชีย สวยนะเนี่ย ปกติผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ XJ220 อยู่แล้วนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ชีวิตจริงเคยไปเจออยู่นะ XJ220 อะไปเจอที่มอเตอร์โชว์ เอ็กซ์โปวะ นั่นแหละ ตอนที่เขาเอา XJ220 มาโชว์อ่ะ โหแบบ สุดจริง เพราะมันมีแค่200คันเองมั้ง และตัวนี้มันเป็น TWR ด้วย ตัวที่ผมขับอยู่ มันเลยแบบ โอ้โห โอ้โห อันนี้พลาดเอง คุมก็ไม่แย่นะ กูเข้ามาตรงนี้ทำไมเนี่ย โอ้โห โดนอย่างนี้เลย <laughs> ของจริง จิบฟากแมน ติดหินอ่ะ ทุกคนไม่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เคลียร์นิดเคลียร์หน่อย อีกนิดอีกนิด อีกนิดเดียว ไม่ไปกลัวแม่งเลย แป๊บนะ ผมว่า <laughs> รถผมติดอ่ะ เดี๋ยวผมว่าผมต้อง เอาไงดีวะ ผมว่าอาจจะรีวิวรถครบแล้วมาเล่นบอลเฟสฟ้าเลยมั้ง ไม่รู้อ่ะ น่าจะนะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่เราจะไป อะไรวะ ตรงไหนดีอ่ะ อันนี้อะไร อ๋อ ไม่ใช่ มาไปไหนดีอ่ะทุกคน ไปตรงนี้แล้วกัน ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่ในเมืองนี่หว่า ไม่ค่อยชอบ อันนี้แล้วกัน ไปตรงนี้ดีกว่า มันรถผมติดอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ข้างหน้ามีเรือ มีเรือด้วยเหรอวะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมสงสัย ผมขออนุญาตขับไปดูแป๊บนะ ข้างหน้า ข้างหน้ามันมีเรือด้วยอ่ะ เนี่ยข้างหน้าผมอ่ะ อ้าว มันก็ตัดไปเลย โอเค ก็ได้วะ แม่งเอ้ย แล้วมันมีเรือจริงนั่นน่ะ มันเรือแล้วเว้ย มันคือเรือ ผมเห็นว่ามันเรือ โอเค ไป XJ220 เราจะแข่งทั้งหมด2รอบ รอบที่1 เราจะใช้รถที่แบบตัวเองแต่งเอง แต่งมั่ว แต่งเต็ม อันที่2คือ คิดว่าในพิกัดนี้มาเหมาะ แล้วก็หารถพิเศษเอา เอาว่ะ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เจอกับรถ lightweight ทั้งเหมือนกันเลย เอาเว้ย เฮียอะไรบ้างวะเนี่ยมีฟอร์ส กูเรียกฟอร์สเฉยมีลอมโบเอ้ยมี เอ้ย โอ้ ไม่แย่นะเข้าจริงอ่ะ เหมือนจะไม่แย่ดูภายในดิโหภายใน ไม่สวยอยู่นะแบบตามแบบคลาสสิก ชิปรอดิ เจียชนยับเลยเมื่อกี้โอ้ตายละ ตอนนี้ข้างหน้าเป็น Lotus Exige GT1 ข้างหลังนี้เป็น Porsche โอเค เฮ้ยการขับถือว่าดีเลยถือว่าดีเลย ไม่เลวไม่เลวไม่เลว เบรกก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าเลี้ยวแบบอย่างนี้เมื่อกี้ มันอาจจะแบบดื้ออาจจะมีล้อดื้ออยู่บ้าง เยี่ยดูมันแซงดิ เยี่ย โอ้ย เยี่ยพอเช่อย่างนะมึง เฮ้ย ตายหาแล้ว ไอ้เชี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โหไม่ได้แล้วอ่ะไม่ได้ที่หนึ่งแล้ว ไม่นะ แม่งเอ้ยมันเร็วกว่าเราอ่ะเรียบร้อย <laughs> พ่ายแพ้ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา โอเคโอเค เราจะต้อง ต่อไป รอบที่สองคือเราจะไปหาโหลด preset เอานะสลับรถ ไอเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะ มี preset ไหนที่เขาทำแล้วมัน work บ้างอะไรอย่างนี้นะ เชี่ยแต่ทำไมคันนี้ drift แล้วโอเควะเฮ้ย เชี่ย drift โอเคเฉย เดี๋ยวนะ เฮ้ย drift โอเคเฉย เอา เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ทำไมมัน drift ดีจังวะ ป้าบอเอาเราวะเอาละมึงเอ้ย ไม่รู้มัน drift ดีจังวะเออว่ะ เชี่ยแอบ drift ดีอยู่นะคันนี้อะไรวะเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวผมไปขอหามุมถ่ายรูปบ้างนะทุกคนเดี๋ยวผมมา เจอกันในรอบที่2ในการโหลด preset แต่ก่อนอื่น เอา skill point กูไม่เข้า บ้าบอ โอเคฮะ ต่อไปก็อยู่ในช่วงเวลาที่เราต้องโหลด preset แล้วแหละนะหลังจากที่ผมไปนั่งถ่ายรูปมาสักพักหนึ่ง <laughs> ไม่เงย เพลินชิบหาย ดูซิว่ารถคันนี้มีคนแต่งในรูปแบบไหนบ้าง S2 S2 S1 274 ไมล์โห400เหรอ ถามจริง ดูดิ อันนี้โรส V12 ว่ะ เอ้ย RW Grid Speed VS1 ว่ะ เฮ้ย เราไปของ ไอดอนกูด้วย แต่มันรถ S1 ก็จับไปเลยแล้วกัน โหลดเลยแล้วกัน ดูซิว่า preset ที่เขาทำอ่ะ มันโอเคไหม แต่ผมมั่นใจว่าเขาทำอ่ะรถแม่ง balance แม่งทุกคันจริงคนเนี้ย โอเค ไปเลย ดูซิว่าเขาทำกับรถจากัวคันนี้มันเป็นยังไง แต่มันก็ดีเหมือนกันนะเผื่อผมมาได้เอาไปลงอีเวนต์ไง แบบกำหนด S1 อะไรอย่างเงี้ย ดีเลย มา ดูกันเลย ดูซิว่า preset นี้เขาแต่งมาเป็นไงบ้าง เหมือนเราน่าจะเป็นเครื่องเดิมอยู่มั้ง ไม่น่าใช่ V2 เมื่อกี้ได้ยินเสียงเครื่อง V2 ไงเลยไม่แน่ใจว่าคันไหน โอ้โหแม่งเบียดอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยหน่อยยี่เอาไว้ไปแล้ววะ เอ้ยไอชิบหายคาจมูก โห เฮ้ยเลี้ยวดีเลี้ยวดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ เออแม่งเลี้ยวดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ อย่างที่ผมบอกอะว่าช่องเนี้ย เขาปรับรถแต่ละคันแม่งดีหาย แม่งเอ้ยมันได้อย่างงี้ดิวะ ไอเคไม่ได้ ต้องหาจังหวะแซงก่อน ต้องหาจังหวะแซงก่อน ผมมั่นใจว่าผมแซงเขาได้ ไม่ใช่อย่างนี้ซิแม่งบังลายกู โทษทีเฟอร์รารี่ ล่วงแล้วเหลือเฟอร์รารี่ข้างหน้า 575M สวัสดีใครเขาเบรกกันตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเบรกหน่อย เจี๊ย โอ้โห จากรถที่แอบเลี้ยวยากตอนนี้แม่งเลี้ยวดีเฉยอะไรครับเนี่ย ผมบอกอยู่ว่าเขาอะปรับรถนี่มันดีจริงๆมันล้านจริง เอาไว้ เนี่ยผมเล่นผมไม่ชนเลยปกติผมชนโค้งอย่างผมเมื่อกี้ปกติผมชนแน่ๆอะไรเงี้ย เมื่อกี้แม่งไม่ชน แล้วไม่จำเป็นต้องเบรกแบบเต็มลายอ่ะไม่จำเป็น ไปชะลอโอเค โอเค เดี๋ยวดีนี่ เชี่ยเดี๋ยวดีจัด เฮียตูดลอยเลย โอเค โอ้โหแม่งมาจากไหนกันวะ เลี้ยวดีเลี้ยวดีมาก ผมชอบเลย โอเครถคันนี้ถือว่าแนะนำแล้วกัน เพราะว่า preset เนี้ยมันดี preset นี้ดีแล้วผมว่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้จอดำอ่ะ เอ้าเมาส์ขึ้นนะแต่ทำไมเคจอดำอ่ะ โอเค level up สินะเก่าแล้วเชียว ก็ว่าอยู่มันโหลพวกนี้อยู่มั้ง 250,000สวยโอเค ดีเลยดีเลย โอเคทุกคนก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยกันนะฮะ วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ฮะ แล้วจะอุ้ยเฉีย แล้วเจอกันใน part หน้าจากว่าจะเป็นยังไง คลิปนี้ไว้เท่านี้แหละไว้เจอกัน